กินกินลูกกิน ซูชิ แม้จะมืดค่ำเขาก็มาขอกิน กินกินลูกกิน กินเลย มืดไปหน่อย มืดไปหน่อยก็อร่อยได้ นะ กินเลยเคี้ยวก้ำก้ำ เจอข้าเจ้าอิ่ม เจอข้าเจ้าต้องอิ่ม เชื่อกัน เจอข้าเจ้าต้องอิ่ม อิ่มแป้เลยละ กิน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 ก่อนลูกกินก่อนไม่ต้องไปฟังเสียงอะไร เรามีหน้าที่กิน ไม่มีใครรักษา ต้อนอะไรไว้ให้นะ กินก่อน เรื่องอื่นค่อยว่ากัน เห็นไหม ไฟบ้านคุณลุงคุณป้า ออกเปล่งใสเลย สว่างสวัยเลย สดใสมองมองเลย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อ